เหลืนเอนกที่จากคนไม่ตาวนเมือจนจากมาสร้างชีวิตให้มีคุณค่าสุดแว่งหาแต่คนทางกระนิบพาขอเชิญถวายการต้อนรับพัฒธุดง1,128รูปในโครงการธุดงธรรมชัย เส้นทางมหาปูชนียาจารย์พระมงคลเทพบุณีสดจันทสโรเดินตามรอยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อกําจัดบาปอากุศลวิบากกรรมวิบากมานให้หมดสิ้นไปและเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตรวมถึงประเทศชาติต้อนรับศักราชใหม่โดยร่วมกันโปรยกีบดอกดาวรวยเพื่อสักการะพระธุดง์ตลอดเส้นทาง446กิโลเมตร7จังหวัดร,ระหว่างวันที่ 2- ถึง27มกราคม2556ในวันที่26มกราคม2556พระธุดงเดินไปตามเส้นทางถนนวิภาวดีรังสิตพักระหว่างทางที่โรงเรียนบางบัวมุ่งตรงไปถนนพหลโยธินพักจุดที่2ที่อนุสรสถานแห่งชาติไปตามถนนพหลโยธินพักค้างที่โรงเรียนธัญ,ญบุรีเพื่อปักปกรดอยู่ทุดงปฏิบัติธรรม1คืน เช้าวันที่27มกราคมสาธุชนถวายปานะและพระทหารเช้ามาเอาบุญใหญ่ต้อนรับพระธุดกกันนะครับกรุณาแต่งชุดขาวและนำดอกดาวรวยมาด้วยเพื่อถวายการต้อนรับด้วยการโปรยกลีบดอกดาวรวยบูชาพาระรัตะนตรยัยเส้นทางชีวิตของเราจะได้ราบรื่นร่ำรวยมีความสุขความเจริญตลอดไปสอบถามรายละเอียดที่028311234